สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันอีกรอบซี่ ตอนนี้ค่ำแล้ว กินอิหยังเสร็จเรียบร้อย กำลังสิพากันมาขึ้นผักกระเดา มีบ่าวต่อมมานำนะคะ วันนี้ ฮะ ท่าใดก็แล้วแต่ ท่าใดมึงก็เอาได้ อันนี้คือนาท่งติดกับบ้านนาห้อยปังพี่น้องเอ้ย บ้านนางสิเมือทางภู บ้านนาห้อยปังอีกไปอีกนี่ก็ฮอดบ่ กิโลหนึ่ง 2 กิโลฮอดบ่ ก็ฮอดบ้านนาห้อยปังแล้วค่ะ เพราะว่าพี่เถียงนางนั่นอยู่พี่ มูลมังสังขยาน่ะก็สมลูกหลายพี่น้อง โอ้ย อยู่สิได้ก็มีนะนั่น นาท่งนี่แหละเจซีอันมาอันเกี่ยวข้าวซอยนางแถวนี้ข้าวล้มล้ม โอ้โห คุณค่ะ ต้นผักอีหุ่มค่ะ เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องเอ้ย พอกินอยู่นะคะ กำลังขึ้น ทุ่งนาอันตุ้ยๆ แต่ว่าอันพอเพิ่นแบ่งให้เป็นนาของอ้ายจ้ะ หลายหลายนะคะ นาในก็ได้ไม่ใช่น้อย ค่ำนะคะ ตอนนี้ 4 โมงกว่าๆ พี่น้อง มาขึ้นเอาผักอีหุ่ม เมือนึ่งกินกับแจ่วปลาแดกแซ่บๆ วันนี้ก็มีสามีนางนะคะ สามีนางก็ตามก้นกันตอดๆ นะคะ ตอดปอดนะคะ <laughs> ไปไหนมาไหนนางก็ไปด้วยกันตลอดค่ะ นางเป็นตุ๊กตาหน้ารถไปส่งหินส่งทรายนะคะ <laughs> เป็นเมียใหญ่นางก็บ่เอาค่ะ นางอยากเป็นเมียน้อย ผัวจังฮักจังแพงนะ <laughs> พอกินแล้วอีน้อย นี่พี่น้องเนี่ยค่ะ ต้นผักอีหุ่ม ต้นผักอีหุ่ม แม่ขยุ้มเรามัก
โอ้ย ถ้ามึงเฮาเรียกแบบเขาเกเขาเป็นผู้
อุปกรณ์ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย มึงสิไปบักเอาเหรอ
เอาเหนียวก่อน
<laughs> เหนียวมึงก็เหนียวก่อน
ลืมขาตัวมาว่าหั่นนะ ผู้เอานะปกโลงๆ มันแก้วันนั้น
เออ
ใหญ่แล้วเนาะ
นางว่าผักอีหุ่มหวานนะคะ ว่ามันสิหวานส่ำใด หวานจนซิดหัวก็ไปจัก แต่ว่ามันก็แต่ขึ้นง่ายกว่ากันอยู่ดอกต้นนี้ บ่สูงปานใด <laughs> สำหรับตุ้ยๆ ไม่มีปัญหา ผู้หญิงนั่งเยี่ยวเนาะ ผู้หญิงนั่งเยี่ยวแล้วเปิดหน้าเนาะ บ่ได้เปิดทางหลังหั้นนะ
จ้า
เดี๋ยว
เพราะว่าส่งสแลบสายเดียวน่ะเด้ของฉันนะ แล้วบ่ได้เปิดทางหลัง กดซ้ายเอา กดซ้ายทางหน้ามันก็เงี่ยว
เออ ซ้ายมันอยู่ทางหน้า
จ้า เพราะว่าเขาเอิ้นว่าสแลบสายเดียวของฉัน
อุปกรณ์มึงดีเด้จ้ะ มึงจะให้กูเฮ็ดอะไร
ไปแล้ว
ปิดเอาเนาะ เสียดาย
บ่ได้ปิดบ่ได้เปิดละค่ะ บัดเฮาขึ้นแล้วก็ย้อนขึ้นไปโลด
ได้พี่น้องเอ้ย ผู้ชายก็มานำนะคะ แต่ว่าบ่ค่ะ นะ โอ้ย ผ้าสลงมึงนะอีน้อย มึงคือบ่ถิ่มผ้าสลงนั้น
ผัวสนะ มันขึ้นบ่ได้ดอกไปก็มีแต่เฮาขึ้น
ง่าไม้ดอกเด้อตัวนั้นน่ะเด้อ ยันมันลงเด้
ไปนี่
ไม้ดอกนะ
เอาไว้ให้มันเป็นน้ำลังอีก
โอ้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  อุกเด อุกเด โอ้ย กระป๋อมขาวแดง กระป๋อมกา กระป๋อมกาลง เอาบักทุน
ตัวอย่ามาว่า ตัวอย่าว่าสาวนะ กับแก่นะ ลงตัวหึ่นนะ
ผู้ชายมานางก็บ่ได้หึ่นไหนนะ เฮ้ย มาเป็นกำลังเจอ เพิ่นผู้ชายเพิ่นว่าหึ่นกกไม้มีได้
ก็เยอะหึ่นเอาโพสต์นะ
ได้ ผัวไผไผก็ฮักก็หวงเนาะ
จ้า
คันนางกระเทยไปหึ่นมาเป็นหยัง
บักหลำ พอจะเปิดประมาณกลางออกมานั่งโคกโมก
<laughs>
จกขี้ดังออกมาแย่แห้งว่าแม่นแกงงัวเฒ่า แซ่บ
แกงขี้ดัง
ได้กินผักกระเดาต้นนี้นะติดใจโลด
เป็นนั่นเลย ผักกระเดายังอีกแล้ว
เออ อีลุ่มบอย
ไอ้ลุ่ม
กินอยู่กับพี่แซ่บฮอดบ้านคึมจ้า
จ้า เพราะว่าบ้านคึมมาขอ
กินอยู่บ้านนาวากับแซ่บฮอดบ้านเจสีจ้า
แท้แน่นอน
ไอ้นอนก็จังลบ
ว่าออกมาบ่ได้ก็มีแต่ผักกระเดาอยู่ซะ
เฮ้ย บัดจังน้อยนี่แมงสร้างเฮานี่ก็เต็มอยู่แมงสร้างนะ
แมงสร้างก็กินผักอีหุ่มบ่ จับมันๆ เด้ออีนะ จับมันๆ
เฮ้ย อย่าห้องอีแม่
ฮะ
ผักเอ้ยหุ่ม
ผักเอ้ยหุ่มเนาะ บ่อนเว้า บ่สุภาพ
อีหุ่ม ห้องเอ้ย
เอิ้นเพิ่นมันสุภาพ สุภาพแน่ ป๊าด ขนุนลงมานี่นะก็ได้บักหลายได้เนี่ย
หอมผักตุ่มสาวทุ่มเล่ามาก
มึง
เล่ามาขอตักให้เล่าแน่ อันนั้นแน่ให้เล่านำ
ขึ้นผักอีหุ่มแบบมีความสุข ร้องเพลงม่วนๆ ดู จักกลอน
ความสุขมันก็บ่ได้มีคู่มื้อดอกจ้า มันมีบางมื้อ
เป็นแนวใด
บางครั้งจ้า
ก็เดี๋ยวว่าสุขซุมื้อ
มีความสุขตลอดนะจ๊ะ บางวันก็มีความเหงาจ้า
เป็นหยังคือเหงาคะ
โย่
คืออยากได้ผัวบ่ ผัวก็มานำอยู่เด้
ก็บ่จักแล้วในใจนี่นะ มันเหงา
ก็ได้เป็นเมียน้อยเขาอยู่เด้
จ้า คันแท้คันบ่ได้เป็นเมียน้อยแฮงเหงา
เนาะ ดียังได้พอได้เป็นเมียน้อยเขา
มันก็หลายแนวคิดมันก็เหงากว่า
<laughs>
บางทีก็คืออันเสียงอีดอกรัก
ว่า
ที่จะได้ผัวเบิดบ้าน
น่าจะ เอ้า น่าจะอยากได้เบิดบ้านกับของหญิงจื้นติล่ะ
ต้นตัวเขาเอาเปอ
ฮะ
ผ่าตัดเอาบ่ ฮะ
ว่าตัดนะ เสียดาย
ตัดบ่
ตัดเอานะ เสียดายเด้อ
เดียวซะ ถูกนี่
ได้ โอ้ พี่น้องเอ้ย
ตัดนั่นได้ยังไงป้งเหมือนกับปงมือ
เออ บ่ตัด บ่ตัด เฮ้อไว้ เฮ้อมันปง
เฮ้อ ตัดโลดมันจะปงมือ
เอาแนวนั้นบ่
เออ แล้วมันจะงาม
แล้วผ้ามึงเอ็ดเอาเลย มึงลงกลับลงมาเอา
เดี๋ยวก่อน จะเอาสิอันนั้นเอาปิดเอาก่อน
ตะอุก ตะอุก อุ้ย เอาบักกระทุนมาแบนเด้อเนาะ
ผัว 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 เอาผัวผิดคิดจนวันตาย
เป็นหยังคะ ผัวเอ้ย
ผัวบ่เป็นใจ ผัวนอกใจแอบไปมีผัว
ผัวเอ้ย แล้วผัวตุ๋ยเปลี่ยนไป
ผัวเปลี่ยนไปและแอบไปมีผัว เฮ้ย จะเก่านะ จะเก่านะ ผู้เฒ่านะเนาะ จะเก่านะ เอาผัวผิดแล้วคิดจนตาย
อ่ะ
สมัยกูมือ
ไม่กูมือนะ โอ้ยบ่
ผัว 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 เอาผัวผิดแล้วคิดหาผัวใหม่
<laughs> บ่ต้องว่าคิดจนตัวตายบ่ คิดเอาผัวใหม่โลดบัดนี้ อ่ะ มาดู มาดูเจ๊ตุ้ยตุ้ยขึ้นเอาผักมารุมอีรุมกันนะคะ
ใจแต่ว่าอยากได้ใหม่แล้วทุกวันนี้ค่ะ ไม่เหมือนแต่เก่าค่ะ
<laughs>
แต่เก่าเพลงอีซี่อีจินตลาก็มีเพลงเดียวจ้า
เพลงอะไร
ค่ะ ผัวผิดแล้วคิดจนตายค่ะ
มันนี่นะ คันมึงตายกูย่านแต่มึงบ่ตาย กูจะเอาผัวใหม่บ่
กูมื้อนี้ โอ้ย บ่ได้อยากเอาผัวผิดก็บ่ได้คิดด้วยอยากตาย หาเอาผัวใหม่โลด
ใช้ต้อมจับเอามาโซ่ดู จับเอามาโซ่ดู จับเป็นกลางมันออกมา งามไหม พอดีกินอะไรเนาะ
พอดี อันนี้นะ
พี่น้องเอ้ย พอดี พอดี พอดี
พอดีหนึ่ง
ซีมึงดู
เอาไปขายตลาดแลงก็ได้
เจ้าซีมึงดู ซีมึงดูมันหืนบ่ นางว่าผักอีหุ่มหวาน
หวานบ่
ลองกินเบิ่งโลดกับผักอีหุ่มพวกมันหืนนั่นย่ำมันหืนแล้ว
หวานนะ
บ่หืนใด
เหรอ
พอดีกิน
เอาให้มันเบิดอีกหน่อย เอา โอ๊ย โทษ
เฮ้ย มีหญ้ากันผักอีหุ่มหืนนะ มีได้หญ้า เขาจะนึ่งแล้วเขาเอาน้ำโบเข้ามานะผาดก่อน
เหรอ มีเคล็ดลับอีก
บ้านมันหืนนะ เขาก็เอาน้ำโมลาดก่อน
มีเคล็ดลับอีก แม่น อ่ะ เอามาคืองะงะคักแท้อีนี่
โอ้ย กระปูดไม้ตอนนี้ซะมา มาจึงกูแท้
มีแฮงเด้
มีแฮงเด้ เป็นตากูบ่อยากไปงานใหม่
<laughs> เอาไป เห็นมึงอยู่แต่งานั่นแหละค่ะ ถ้ามีพ่องามีแฮงเลย
มันสิบ่ค่ำอยู่นี่บ่สู เฮ้ย มันสิบ่ค่ำอยู่นี่บ่ กูคือมีแฮงตายแท้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ซื้อผ้ามันมา มันแล้วน้อยเนาะ
พระฟันเราบอกเสียดายเด้
ลงแล้วพวกนี้ช่วงไหนเย็นแล้วจ้ะ
เสียดายเด้
เสียดายได้เฮ้ย เห็นมันปงไหม เห็นก็ได้กินเลยเลย
กูจะขึ้นไปเอาซอยมึงเด้ เฮ้ย กูขึ้นซอยบ่ กูจะขึ้นไปเอาซอยมึง
โตแล้วแต่โต โตขึ้นบ่ได้ โตก็บ่ต้องขึ้น
ขึ้นได้เยอะ
โตขึ้นได้ โตก็ขึ้น โตบ่ขึ้นบ่ได้ โตบ่ต้องขึ้นก็ได้
ไหนเทียง
เดี๋ยว
โอ้ ไหนเทียงแปลกมาก
อุ๊ย พี่ละแบะมา
อ๋อ ไม่ได้ขึ้น
อู้ อย่าแบะมาเพื่อดิ ซ้ำนี่กระยอกคือไก่ยาเต้กันนั่นแหละกะกอด หมาคือๆ เลย เอ็ดคือไก่ยาเต้กันนะ ขึ้นท้องตีน วู้
โอ้ย น่ะงาสูงๆ น่ะ
มันป่งมันลาย มันป่ง
อันนี้นะ เออ มันกระโปรงเขาเอามาวานเมื่อคืนนี่พวกไว้นะ แต่ไปช่วงนี้กระโตได้เขาเรียกบนกันมันยังไม่เห็นอันฟิวทำ อันนี้นะพอดีมันกำลังเป็นโงมศึกษาอยู่
ให้กินน้ำได้
เออ จังน้อยนี่
ผัวเอ้ย ผัวคอยเปลี่ยนไป ผัวนอกใจและแอบไปมีผัว เดี๋ยวจะไปช่วยนางก่อนนะคะ พักโฆษณาแป๊บหนึ่ง
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วบัดนี้
ไก่เฮ้ย
นะ แวะมา
มาทางนี้
ตาเต็ง
ตั้งแต่เช้าจนสายยืนคอยอ้ายอยู่ต้นยม
เห็น
แม่ยืนถ่าให้อ้ายมากลุ่ม
ให้มากลุ่มอยู่ต้นผักอีหุ่มนี้
เออ ให้มากลุ่มขึ้นต้นอีหุ่มได้ล่ะ บ่แม่นขึ้นอย่างอื่น ยืนถ่าผักอีหุ่ม
มาเด้ออ้าย มาเอาผักอีหุ่มซอยแน่
น้องนี่อยากแท้ๆ แท้
ๆ อยากให้อ้ายกินนะ
อยากแท้ๆ ก็อยากให้อ้ายมาขึ้น
เอ้า มันก็เป็นดอกไง
เออ
แต่ตัวมันแซ่บ ยอดมันอ่อนมานะ
คือดอกผักกระถินนี่
อันนี้บ่แม่นดอกมัน เขาเอิ้นว่า
เลย
อันนั้นเด้ หมากจุ่มเหมือนพระฤาษีนี่เด้ อัญมณีมันนั่นแหละ
ลูกประคำ
อ้ายเขาอ้ายเอามา
เหรอ โอ้ย พอดีกินอันนี้
โอ้ย
เก็บ เก็บ เก็บ
กินแล้วได้มา ต้องมาทั้งหมดมาคุณลุง เอาเด้อ กันอยากกินเด้อ ร้อย เฮ้ย มึงอย่าเมฟอะไรเด้อเฮ้ย
ไม่ย่านบ่
เดี๋ยวจังนั้นนะเอาเฮ้ย จังนั้นนะผ่าตัดเอา ตะกี้มันได้ค่อยกอดเฮ้ย
กูสั่งฟ้าเบิ่งแล้วว่ามัน กูมั่นใจอยู่นะเฮ้ย
ตะกี้มันได้ค่อยกอด หาที่ลงมันนี่กอดมันดูคิดว่า
มันก็ไม่ได้สูง
เขาจะไปเอาอยู่ก่อน เขาว่าพุดกกน้อยกว่านี้
กกได้อีก ทางลายกก
ทางมือ ทางมือ
โอ้ย เหนียวอีหลี
ทางมือเขานี่
ลมโชยมา
ร้อยนะ เก็บเอาเด้อ ผักอีหลุมนี่ก็จะกินเด้อร้อย
เย็นอยู่หวยหวย
มาเก็บเอาเด้อ ผักอีหลุมนี่
โอ้ย
มันจะกินแล้วมาเก็บเอาเด้อ
นี่นะนะ เก็บได้งานนี่เด้
มาเก็บเอานะแม่ ก็จะกินนึ่งมันนั่น
เจ้าก็กล้าขึ้นเนาะ งาน้อยๆ นะกะ
ได้อยู่บ่ เฮ้ย ยิงเนี่ย มึงอย่าแม่เอาไปแล้วมันน้อยอยู่ กูเอาห้อยก้อนมาตบได้ขึ้นมามึง มึงอย่าเนื่องเข้าไปนะ เหนียวกันเหนียวแล้วตอนนั้นแม่จักจันจับนะ มันเอาที่มันตกโย
น้ำหนักกูกันสาวนึง
อุ้ยจิตใจทำนั้น
เดี๋ยวพักสักหน่อยก็ได้ไอ้ตอม
ปรุงระดอกมัน
ว้าย พอค่ะ อันนั้นมันเอาไม่ถึง
เหนื่อยจัง
เหลือเอาเจาะอยู่
แสดงว่าได้นะ เขาคือหมักนะ เขากินเหนียวกุ้งกับปนเลยนะ เขาจะทำมากันกุ้งนะ เป็นได้
อ่อนอดตัวอยู่ พอได้อีน่าย มึงอย่าไปเอาทางอื่นอีกได้
บ่ มันขอไปเอา
มา มึงจะกินยังไงเนี่ย
หมด มันเข้ามาดีจากจันเขาหมดไปเอารถ ไม่ได้เขาได้กินก่อนเขาแน่
แต่เลย
มันแซ่บบ่คือกันเลยเฮ้ย
แต่ร่อนแต่เปย
เมื่อทางไปแล้วก็แวะไปเอารถ
นางยังจะพาไปเอาอีกต่ออีกต้นทาง
จ้ะ พูดแล้วทางมือเขาพูดแล้ว
โอ้ยตั้งใจเด้ ไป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 ก็ไป คันว่าทางเมือแล้วก็
อยากไปลืมเสียอีซี
มาอีกแล้วนะพี่น้องเอ้ย อีกป่าหนึ่ง อีกหนาหนึ่ง อีกหนาหนึ่ง มาอีกฟากหนึ่งของหนาขนาง อันนี้ก็แม่นแต่ว่านาน่ะ
จ้า
อุกอ่างทางใจนี่
ว่าแม่นของเฮาดอก ตัวนี้ของอ้าย
แหนก็จะมูลอันเดียวกัน
เออ มูลอันเดียวกันแหละ แต่ว่าของอ้าย
ซ้ายก็พออีหุ่งนะ กูคือบ่เห็น
กูบ่เห็นบ่
อยู่กับป้าผู้
บ่เล่นกันบ่เสียให้หน้าเลย
จักยังบ่ทันเห็น เขาคิดว่ามันเป็นกกดูแล้วเขาเลยบอก
อย่าหาว่าเขาไม่รู้นะจ๊ะ นั่นไง เขาก็ตัดไม้แม่นเอา เขาขึ้นไม่ได้ บอกผู้หญิงมา
<laughs> ก็เป็นผู้หญิงคือนางตุ้ยนี่ค่ะ บ่ได้หยังค่ะ
ถ้าผู้หญิงสันใหญ่เหมือนสัน โอ้ย มันกินให้เรียบนะจ๊ะ
นางบากเหงาโลด นางบ่ได้แคร์ นางอุกอังทางใจ ป่าหาเห็ดที่พากันมาหาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย คงเขตมีแต่นานางเบิด จักแซ่บบ่แซ่บแล้ว กูว่ามันน้อยกว่าต้นนั่นแหละนี่
ยอดมันนี่
อ่ะ
น้อยก็น้อยแซ่บนะ
มันก็ได้ มันยังน้อยอยู่
นี่คือมันใหญ่นะ ให้เขาก็มากินเบิดเลย
ย่าน
โอ้ย จะว่ามันน้อย มา
นางจะเอาผ้าขึ้นไปบักเลยเหรอ
เอาขึ้นกกอยู่แล้วก็หยองมันเธอไม่ได้เนาะ
ค่ะ เมื่อยนำนาง
นี่เปลี่ยนบาดนี้ ใส่อาวุธได้บาดนี้ ใส่ผ้าได้บาดนี้
จับมันมันๆ เด้อ เอ็นน่ะเลย
บ่ซันนี่
เนาะ
บ่ซันนี่จับมันมันนะ
กูย่านผ้าหัก
ผ้ามาต่ำใส่ส้นน่องนี่ผ้าหักบ่
<laughs> นางสิเฮ็ดแนวใดของนาง เออ ผ้าสลงของนางนี่ประโยชน์หลายนะคะ จ้า ใส่ถือผ้าให้ก็ได้ผู้ ยัดขนาดนั้นเลยเหรอ
จ้า มันก็มี มันก็ใส่ มันก็เฮ็ดเวียกได้หลายแนว ผ้าสลงก็บ่ได้ว่ามันบ่เฮ็ด มันก็เฮ็ดเวียกให้เฮาก็หลายแนว
ฮ้อนมากก็วีวาบาบบ่ เสร็จเทื่อ
ลงดำไฮ่ดำนามันก็ถือมัดก้าไปหาเต็มโต่งมันนี่แหละ
<laughs> บ่ได้ยากอะ นางก็บ่ได้ยาก ผ้าสลงของนางน่ะมีประโยชน์หลายอย่าง
จ้า
ลงเตานี่ก็ขวดขี้ฝุ่นใส่ในผ้าสลงนี่ก็ออกมาเทจากโลด
ห่อออกมาก็เทจากใส่กระสอบโลดก็สบาย
ง่าย
ๆ ดำนาก็เอาก้าใส่เต็มโต่งแล้วก็พายลงไปก็ดำ
นางเข้าเตานี่นางบ่ได้ปิดหูดักหูดังพี่น้องเอ้ย ออกมาไปดังขอบพึ่งวึ่ง ขอบพึ่งวึ่งนี่บ่แม่นนางจับท่าใส่ขึ้นนางอำมาลานะคะ <laughs> มันดำอีหลี เฮ็ดอะไรบาดนี้
ก็ขึ้นเลย
ขึ้นเลยเฮ็ดอะไรผ้าสลงเด้ซะ
ก็เอาขึ้น
โอ้ย กูย้านนะมึงเด้
ย้านหยัง
ย้านมันหะขามึง
โอ้ มันสิมาหะขานาง นางได้ ได้ นางบ่ได้เอาไว้เฮ้ยมันหะขา
แต่อุ
มันจะหะนะ มันมาหาฮีนางที่
เฮ็ดได้มันจะอยู่
อยู่ ทำไมมันจะบ่อยู่เฮ้ย บ่อยู่คือเก่านั่นแหละ
มันก็ลองถอดเบิ่ง
มาเด้อล่ะ มากินต้มอึ่ง บัดว่าน้องยืนท้องเที่ยวขี่เบิดคืน
โต๊ดก็ได้วะ นี่ว่าแล้วกูก็ปวดโต๊ดอีกแล้วนี่ เอา เฮียะ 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 เฮียะ
ให้ดูค่ะ
ได้ผู้ ขึ้นมากระทั่งผ้าสลงนะคะ ไม่หวั่นนะคะ ตุยตุย อุ๊ยยะ พูน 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 ลิงกะอาย
เฮ็ด
โอ้ย
เฮ็ดก็คือว่าหางนั่นแหละ นั่นต้นนี้
หางยังมาแข็งตายแท้ ต้นนี้นางไม่แคร์ค่ะ นางฟันอย่างเดียวค่ะ ฟันเอาอย่างเดียว
เออ
แน่
อุ้ย โห ขาแข็งเดียวต่ำไม่กัน โห เจ็บ
ปล่อยให้นางขึ้นไปฟันเอาลงมาก่อนค่ะ เอ๊ะ ผู้นางเอาลงนะคะ อันผ้าสลงนางผัดคือมาค้างอันง่าไม้เติงเยิงอยู่บาดนี่
จ้างเฮาว่าสิปล่อยมันไปแล้วมันปล่อยไปแล้วมันบ่ไป ถ้ามันค้างเติงเยิง
ตะอุก
ลมพัดกันงาน
โพน่ะกะ โอ้ย แม่น่ะเป็นผู้หึ้นบักลงมา โพก็เป็นผู้เก็บอยู่ตะลุ่มตะล่าง ได้
แผนกเก็บ แผนกเก็บ
เออ
อันนี้แล้วเขาว่า เฮ้ย
ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้
อันนี้แล้วเขาว่า เมียแพงผัว นี่เขาว่า
จ้า ให้เมียน่ะขึ้นอยู่เทิง เฮ็ดหยังก็คือกัน เมียผู้นี้น่ะมักอยู่เทิง นางว่า
จ้า ทำอะไร
นางบ่มักอยู่ลุ่ม
ฉันไม่ให้ผัวฉันทำ ฉันกลัวว่ามันเหนื่อย ให้ผัวมันอยู่ขับรถแก่หินจ้า
จ้า มื้อหนึ่งผักอีหุ่มสู่ผัวกินเด้อน้อง มื้อแลงนั้น จะได้มีพลังผักอีหุ่ม
เฮ้ย ออเดอร์ เฮ้ย
ก็เดี๋ยวว่ามึงสิบักงาใหญ่ๆ แล้วลงมา
บักอยู่ เขาสิบักอยู่ เขาเบิ่งก่อน
บึ้ม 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 บึ้ม
เบิ่งสถานีรถเมล์ก่อน
อ่ะ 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 อ่ะ
เพิ่นเอาสิ้นลงนำ คือสิ้นลงให้นางเด้อ
สิให้ผักอีหุ่มเอาสิ้นลงมาให้นำ
เอาลงไป ลงไปสู้เอาสิ้นให้นางเด้อ เอาลง เอาสิ้นลงให้เด้อ
เอาสิ้นลงมาให้นำแน่
เอาสิ้นลงนำเด้อ
ลงมาคือกัน
ใส่ข้างเนาะ เจ้า
เก่งเนาะ นางสลาดนะคะ
บอกได้ใจฟัง
เออ
บอกให้เอาสิ้นลง เอาลงนะจ๊ะ
เออ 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 พอดีงาม
นี่กินลำมันนี่กินแซ่บอะ มันหวานไหน
ลำมันละ
เนี่ย ลำมันเออ มันหวานไหน
เก็บ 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 ต้นนี้อ่อนกว่าต้นก้อนนี่พี่น้องเอ้ย อ่อนกว่าต้นน่ะเท่าเลย ต้นน่ะมันออกก่อน โอ้ย ต้นนี้ผัดใบมันเหี่ยเบิดเลย เสียดายเด้ เสียดาย แก้มนวลนาง
เคี่ยวลำมันครับ
อีน้อย เอาไว้ให้ผู้อื่นกินนำแน่ลูก เอาไว้ให้ผู้อื่นกินนำแน่ ตอนเฮาเลี้ยวขึ้นไปคือว่าน้อยๆ นึงเนาะ พอเอาลงมาเพราะว่าใหญ่เลย ฮะ เอาไว้ให้พี่น้องกินนำแน่ เออ เออ นางยังไม่ยอมนะคะ นางยังไม่ยอมค่ะ โอ้ย เองก็สิกินหลายปานใด กินหลายกะกระเพาะขึ้น กินซ้ำหายอยากได้เดี๋ยวนี้นะ กินซ้ำหายอยากเทื่อเดียวก็แล้วดอก คือแม่ม่านเขาอยากขึ้นอยากหยังแล้วก็กินแล้วก็แล้ว พี่น้อง โอ้ย ค่ะ หล่นตะกร้าพวกนี้ ผักอีหุ่มงามๆ ผักอีหุ่มงามๆ นี่พี่น้องเอ้ย สองต้นเลยค่ะ ต้นนี้นะ ตุยตุย
เลือกลุ่มๆ ไม่ใช่เลือก
ไปเรื่อยไปเรื่อยเลือกลงๆ บ่เขาดูอีกทีเลยนะ
มันหยังบัดนี้ เป่าตาให้หน่อย
เห็น
อะไรเข้าตา
เห็น
ดูให้เขาหน่อย ดูให้หน่อยสิ ต่อมกระดาษ
โย เลือดมันถึงนะ เลือดนะ เลือดมันมือทับมันดีบ่
เอาเลือกขึ้นถึง
เอามาลงมาดู
โอ้ กิน
เดี๋ยวใช้สาบัดเรา
ไปไปไป
จะเอาน้ำออก
มานั่งลงดู กูจะเบิ่งเฮ้อนี่
มันจะออกกันไปแล้วจะเอาน้ำเอาออก
เข้ามา เข้ามาใกล้ๆ
เลือดจะขึ้นบอกเลือดลงลุ่มนะ
มึงปีน มึงเลือดลงลุ่ม มืนตาลงลุ่ม มืนตาลงลุ่ม เลี้ยวลงมาทางลุ่มพี่ เลี้ยวลงพี่
ก้มลงเลย
มันเห็นมันมีแต่เลือดขึ้นเทิง
แล้วก้มลงลุ่ม
เออ ได้แล้ว เอ้า
แน่ขึ้นเทิงอีกแล้ว นี่มึงเลี้ยวลงเบิ่งตีนมึงนั่น
เออ เออ เดี๋ยวเห็น เห็นบ่บัดนี้
เออ
มันบ่เห็น
มันอยู่หม่องนี้
เออ
มันออกแต่มัน
นี่ นี่
ซื่อๆ จัก
มาลงมานั่งลงมา นั่งลง เข้าไปจับเอาตัวนี้ลงมาใส่ตัวลุ่มแล้วนี่
แล้วมันติดบ่
ออกแล้ว
จักแล้ว
เออ คือว่ามอนอยู่ มันหมอกเขาจะใส่เส้นพงขวาง
มา มา มานั่งลงซะก่อนมาลานี่
จ้ะ
ผลงานของตุ้ยตุย สองต้นเลยมื้อนี้นะ กินหลายก็เป็นยาระบายแม่นบ่ เนาะ
เออ แม่นเหรอวะ
แม่น
กินแต่พอประมาณนะคะ
บ่กินหลายก็แซ่บคือเก่าเฮ้ย
แม่นเหรอ
เอา
โอเคพี่น้องค่ะ
เห็นบ่ค่อยโฆษณา
สองต้นอีกต้นหนึ่งเอาไว้อยู่รถพุ้นค่ะ แซ่บๆ ผักอีหุ่มหวาน หวานบ่หวานเดี๋ยวให้ตุ้ยตุ้ยกินให้เบิ่ง
จ้า มา
ซิมดู
พิสูจน์ต้นผักอีรุม
อ่ะ นั่งลงค่ะ
บ้านเรา
นั่งลงนะคะ เชื่อปะคะ
หวานนะจ้า นี่ไม่ได้หืนจ้า
ซิมเบิ่ง
อร่อยจ้า ถ้ามีของอยู่ของกินกลับไปนี่ไม่ต้องรอนึ่งให้มันเสียเวลาจ้ะ ต้องกินเลยค่ะ
กินดิบๆ ก็ได้
จ้า อร่อยมากค่ะ
รับประกันบ่หืนค่ะ
จ้า
โอเคนะคะ ขอบคุณตุ้ยตุ้ยค่ะวันนี้
จ้า ขอบคุณ
ขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุขคนกันแล้วกันมื้อนี้ป้า เอา
มาผักอีหุ่มไปหนึ่งจ้าแซ่บแซ่บ
ค่ะ
กินอยู่พี่แซ่บฮอดเมืองอุบล
ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ
จ้า ง่ายนี่เฮ้ย